มาดูแผนการเทรดของพี่สมิงนะครับในวันจันทร์ที่ 18 เนาะในส่วนของ วันนี้นะครับพี่สมิงมองว่าแท่ง day นะครับแท่ง day แบบนี้มีโอกาสลงต่อได้เนาะแต่ว่า เขาก็ทำกรอบ sideway อยู่นะครับทีนี้เรามาดู H4 บ้างนะครับ H4 ตอนนี้นะครับชัดเจนเป็น pattern falling wedge นะครับถ้า H4 เป็น falling wedge แบบนี้นะครับกราฟเขาจะเป็น sideway ในกรอบนี้ แล้วก็รอ breakout นะครับจุดที่เราจะเข้า retest ตรงนี้นะครับ เราจะเข้า retest ตรงนี้แล้วก็ไป TP ประมาณโซนนี้เพราะว่ากราฟตรงนี้ขาด wave 5 อยู่นะครับฉะนั้น กราฟก็ยังมอง sideway อยู่นะครับเหมือนพี่สมิงบอกในสัปดาห์ที่แล้วว่ากราฟยัง sideway ได้อีก 5 วันนะครับ 4-5 วันเนาะ ฉะนั้น กราฟตรงนี้ก็ยัง sideway ในกรอบอยู่นะครับแต่ พี่สมิงมองว่าต้องรอเขาเบรกกรอบนะถ้าจะเล่นแบบสาย safe นะครับเล่นสาย safe ก็ต้องรอเบรกกรอบนะครับแต่ถ้า จะเล่นสายซิ่งก็ไม่ว่ากันนะครับเล่นสายซิ่งก็ไม่ว่ากัน เล่นสายซิ่งตอนนี้นะครับเล่นได้ไหมก็ พี่สมิงมองว่าเล่นได้นะครับเล่นได้เพราะว่า ตรงนี้เกิด ไดนะครับเกิดไดก็สวนขึ้นไปเล่นในกรอบได้นะครับ แต่ ถ้าเล่นในกรอบช่วงนี้แนะนำนะครับแนะนำว่าให้กันหน้าทุนเสมอเนาะอย่าไปถือยาวนะครับหรือ ใครที่จะเล่น scalping ก็แนะนำสัก M15 นะครับสำหรับมือใหม่เนาะ อันนี้ก็กรอบนี้พี่สมิงก็ตีไว้ตั้งแต่วันศุกร์นะครับก็มาเกี่ยวออเดอร์พี่สมิงนะครับแล้วก็ พี่สมิงวันนี้มีธุระนิดหน่อยนะครับก็เลยปิดออเดอร์ไปก่อนนะครับไม่ได้เฝ้าเนาะ ก็เช้านี้ก็ปิดออเดอร์ไป ประมาณนี้นะครับปิดออเดอร์ไปนะครับ ก็ วันนี้นะครับวันนี้ก็จะมองว่าให้เล่นประมาณในกรอบดีกว่าจะปลอดภัยนะหรือถ้าใครเล่นพวก สายซิ่งก็จะเล่นพวก EMA 6 พวกนี้นะครับก็เล่นได้นะครับที่ Time Frame M5 เนาะEMA 6 พี่สมิงก็มี สอนไว้ใน YouTube เนาะ ก็มีอยู่ในแอปแดงนะครับสามารถไปติดตามได้เนาะทีนี้นะครับทีนี้ กราฟทรงนี้นะครับกราฟทรงนี้ถ้าใครจะเล่นสั้นก็สามารถ buy ขึ้นไปได้เลยนะครับ buy ขึ้นไปเก็บสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เล่น time frame ไหนก็แนะนำว่าให้ออก time frame นั้นนะครับเล่น time frame ไหนออก time frame นั้นจะปลอดภัยกว่านะครับนะอย่างก้อนเนี้ย พี่สมิงก็มองว่าเอ้ย ถ้าจะเล่นก็เล่นประมาณนี้นะครับก็ RR 1 ต่อ 1.5 ประมาณนี้นะครับก็ได้อยู่นะครับถ้าจะเล่นนะ ถ้าจะเล่นในส่วนของ scalping นะครับก็สามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างการเล่นของพี่สมิงนะครับว่าเอ้ยถ้าเราจะเล่นสั้นเล่นแบบไหนถ้าเราจะเล่น ยาวเล่นแบบไหนแต่แผนวันนี้นะครับแนะนำให้เล่นในกรอบนะครับเพราะว่าเป็น pattern Falling wedge แล้วนะครับ รอเขาขึ้นไปเบรกกรอบลงมาแล้วก็ขึ้นไป retest แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือแผนการเทรดของพี่สมิงในวันนี้นะครับ จุดที่เราจะ bet ขา buy ก็คือจุดนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าเขาลงมานะครับ ถ้าเขาลงมาก็ต้องเล่น sell stop แบบนี้ไว้นะครับเผื่อเขากราฟทองเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เนี่ยก็พี่สมิงก็ยัง sell stop ไว้เป็นชุดนะครับส่วนจุดที่wave 5จะขึ้นไปพี่สมิงมองว่า 2205 ประมาณนี้ 0507 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือแผนที่พี่สมิงคิดว่ากราฟจะขึ้นไปแล้วก็จะลงมานะครับแต่ก็ถ้าจะเล่นนะครับ ถ้าจะเล่นก็เล่นในกรอบน่าจะปลอดภัยกว่าเนาะก็วันนี้นะครับคร่าวๆก็เล่นในกรอบรอเบรกกรอบแล้วก็ follow buy ขึ้นไปเนาะก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ